สวัสดีครับผมผม PegeonGaming กลับมาอีกครั้งนะกับเกม Brawlhalla นะฮะ และยังมีเจ้าเก่าคนเดิมนะฮะซีร่า
สวัสดีครับ โอ้โห รอบนี้คุณเรียกชื่อถูกแล้วเว้ย
วันนี้เราจะมาลองเล่น rank Game นะฮะ
ง่ายๆก็คือว่าเราจะทำการไต่แรงกันใช่ป่ะ
ใช่ โดยประมาณนั้นถ้าพูดง่ายๆ มาเรามาเริ่มตาแรกของเรากันเลยดีกว่ามา
พร้อมใช่ป่ะ
ยิน ยินไปเลย กูขออยู่ตรงนี้แหละยิน ยินสู้ไปยินสู้ไปเลย สู้สู้ยินสู้สู้
เฮ้ยเฮ้ย
ให้มันตีกู
เฮ้ยแก
มาตีเหรอ
ยอม
โอ้ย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 อย่าดิอย่าสิอุตส่าห์ยืนนิ่งๆแล้ว
แต่ สวยสวยสวยนี่เอ้ยเดี๋ยวเอานายเอง
อือหือ อือหือ
เดี๋ยวเอา นายเอเอ้ยสวย เอ้ยเอ้ยโทษโทษ
เฮ้ยเฮ้ยกูนี่ที่ลงไปนั่นกูนี่
ตาย กันต้องเตรียม โอ้
โอ้ยกูตายแล้วแอะ
เอา
ยีนมันฆ่ากู
โอ้โหเอาเลยเพื่อนเอาเลย นี่
ฮะเดี๋ยวนะตัวตัวกูอยู่ไหน
เจ็บนะเพื่อนเจ็บนะ
ตัวกูเดี๋ยวนะกูกูหาตัวกูไม่เจอ
พี่ออกออกออกชาร์จอยู่ นั่นไง พี่ออกชาร์จอยู่
นี่นะได้คิวแล้วเพื่อนเลย
โอ้ สวย
โอ้ยมึงตีกูอีกแล้ว
เออเอา เอา ไป เฮ้ยเราเหลือเราเหลือครับ สอง
โอ้ย
เล่นกลางว่ะ
โอ้ยโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ตกไม่เอาไม่ตกไม่เอาไม่ตก
โอ้โอ้ โอ้
อุ้ยบ้าเอ้ย
มันเล่นเก่งๆเลยวะ
ไอ้ โอ้โห
เล่นเล่น
เนี่ยมันแรงเกมนะเพื่อน
อือแน่
หนึ่งศพโอ้ยกูโดนตบอ่า
อ่าเลือดเลยว่ะ
ขอเก็บอาวุธก่อนกูอยู่ตรงกลางเอามาไอ้อย่าอ๋อกูโดนลุมทำไมเป็นกูที่โดนลุม
เลือด โอ้
โอ้ยยีตบกู ไอ้กูโดนอีกแล้วมึงอยู่ทีมใครกันแน่เนี่ยยิน
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเออ
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นมาได้อยู่
โอ้
ฮ่าฮ่า
แล้ว
ไอ้ไม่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 
อ่านแล้วอยากได้อาวุธโอ้ตายแล้ว
โอ้ยโดนอ่า
แต่ถ้าหนึ่งหนึ่งนี่ไม่ยากอยู่แล้ว ยากอยู่แล้ว
ตายแล้วอ่ะ
ยากอยู่แล้วมา นั่นแหละตีเราเพื่อนกัน
โอ้ยหนึ่งศพ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ยาก
ชนะดิอ่าเรียบร้อยยังยังยัง
เฮ้ยเอา กูอยากได้
เร็ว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  เย็ดเที่ยวเมื่อกี้
ตาย ตาย จำได้ว่าใช้ดาบมือเดียว
กูอยู่ฝั่งไหน ไอ้มึงต่อยกูมึงต่อยกู ไอ้บ้าเอ้ย ฮ่าโดนล้มเว้ย
เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
มันจะได้ไม่ไม่ได้ไม่ติดกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูอยู่ไหนเนี่ย
สู้
ยีนมึงตบกู ยีนมึงฆ่ากูอีกแล้ว
เฮ้ย นี่ไงตาย
กระโดดมา
ตายแล้ว
ตัว
ตายแล้วโทษเพื่อนโทษ อย่า
มันจะเป็นเหมือนกันเพื่อนโอ้ย โอ้ย โอ้ยกูยีนแต่กูซ้ำไอ้บ้า
เอา เดี๋ยว
หนูจะเก็บระเบิดของหนู ตายอีกแล้วหมดแล้วนะ
โอ้มันเหลือสองตัว เออเออ เออยิงเพื่อเดียวแล้ว
มึงตายแน่งานเนี้ย
และนั่นแหละ
ล่วงล่วงไอ้สัส
ไปเฮ้ย โปเกมอนค่ะ
เย้คอมโบมาไป เย้สวยสวย
ไม่ได้
มันจะเอาอาวุธตบไปเลยบ้ากระเด็นนี่เน่ ไม่เอา ยังไม่อยากตายเอื้ออุ้ยตายจริงแอะ
อย่างมาเดี๋ยวเรา
ยิน กูขอโทษ
เพื่อนฝากฉันตัวเดียวนะเดี๋ยวตัวเดียวเพื่อนลุกอย่างแฟร์
แฟร์
ๆนี่หนึ่งดอก
ไอ้ยินตบกูอีกแล้ว
ยี่ ฆ่ามัน
นี่แน่
นั่นแหละ โอเรโนทาน
ดรอกูต่อยเพื่อนอย่างเดียวตอนนี้
ยาแล้ว
เชื่อในเพื่อนใช่ไหมนี่แน่เอ็มบัตไม่ใช่
โทษโทษ
เอื้อ
โอ้ยสวยมาก
เอ็มบัต
ครับเต้นรอเลยครับจังหวะ
ติดึงติดึงติดึง อุ้ยให้โดนกระเด็กตลอดเลย ไป โอ้ยกูอีกแล้ว เอาขโมยขโมยวุธก่อน
ขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจ แต่เจตนาจริง
อย่ามาต่อยกูสิ กูต่อยมึงดีกว่า
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
เอ้ยต่อยกู ไอ้เหี้ย มันจงใจนี่หว่า เย
นี่มัน็
ดฝรั่งควายเอามาหิดนี่หว่า
ตังควายเอา
Two, one,
ควายเอามาหินด้วยว่ะ
อย่าไปยุ่งกู
อะ
มันมันได้ปืนเลเซอร์ของมันแล้วไม่ไอ
วิเนี่ย
โอ้โอ้ยอีบ้า อุ้ยไม่เอาไม่เอา นี่
แล้ว
อุ้ย
โอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
ช็อตโอ้ยโอ้ยโดนย้ำตีนอ่า
เหี้ย
อุ้ยอุ้ยไม่เอา
เพื่อ ให้อาวุธ
โอ้ยโอ้โหโดนยิงตูดรัวๆเลยกูจะกูจะตายแล้วเนี่ยอ้า
ทำเพื่อ หายแล้วแล้ว
โอ้โหดูดิ
เดี๋ยว
โอ้ย โอ้
เฮ้ยไม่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 
ย โดน sniper aimbot
ต้องจบ มันต้องไม่จบอย่างนี้ควายเอามาหิดต้องไม่จบตรงตรงนี้โอเคถือว่า ถือว่าใช้ได้เนี่ยใช้ได้อยู่
ทีมควายอำมหิตวันนี้แพ้ไหมไม่แพ้ใช่ไหม
แพ้ไปรอบหนึ่งตอนเพื่อน
เฮ้ยไม่เอาตามนั้นกูเพิ่งตื่นไม่นับดิ
ไม่แพ้ก็ไม่แพ้
<laughs> เอาสำหรับครับสำหรับวันนี้ PegeonGaming ขอลากันไปเท่านี้นะครับสำหรับคลิปที่สองของเกม Brawlhalla นะฮะสำหรับคนที่ชอบนะครับสามารถกดไลค์หรือกด Subscribe ได้นะครับสำหรับวันนี้
เออ
PegeonGaming ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ